บ่นี่
เฮ็ดทางให้งัวให้ควายย่างปุ้ยลาดยางอย่างดีปุ้ยนี่ของแท้ของจริงนี่
จะเบิ่งเนี่ยจะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่ของแท้ยางมาใส่เลยไอ้
เออย่างมาใส่เลยแบบบ่เกรงกลัวผู้ใดเลย
โอ้โหเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทย
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ๋ย สุดยอด
อ่าโมเมนต์อันนี้นี่นี่ป้ายบอกทางนี่
อืม บ้านโนนนางาม
เห็นบ่นี่
บ้านดอนบก
เดี๋ยวขอเสียอนุญาตกลับรถออกไปข้างนอกพี่น้องครับพระอาทิตย์ค่อยคำย่ำแดงสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยเลยนะฮะ สิ่งที่บ่าวโบเองอดใจบ่ได้ย่ามไปไสมาไสกันแล้วแต่นี่คือทางหลวงชนบทนะฮะท่านผู้ชมครับ ทางหลวงชนบทก็คือทางบ้านนอกไม่ใช่ทางเข้าเมืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนราดยางอย่างดีนะฮะถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองสองมุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพนั่นเองนะฮะตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ยโอ้โหเนี่ยการพัฒนาอย่างทั่วถึงของประเทศไทย สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีเสาไฟฟ้าก็มี ถนนก็งามพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้ บ่าวโบเองเห็นแล้วอดใจบ่ได้ลงมาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชม เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดนะฮะมุ่งหน้าไปที่ถนนมิตรภาพ ถนนมิตรภาพนั่นเอง นี่ครับพี่น้องครับเป็นจุดเชื่อมต่อนะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เบิดเด้ หรือว่าเป็นคนละเขตเป็นคนละพื้นที่บ่หรือว่าจังไดนะฮะ โอ้โห นี่ป้ายงามชัดเจน ทางหลวงชนบทของประเทศไทย นมนครราชสีมา เออนกบินเจยเจิดนะฮะย่ามคำย่ามแรงเอาละเลี้ยวบาวบูจะออกไปด้านนอกนะฮะพาท่านผู้ชมไปผู้แล้วจนสุดพุ่นนะ จนหอดทางถนนมิตรภาพว่าจะหอดใสไปพี่น้องเอ๋ย
ถนนหนทาง
โอ้โห
ต่างจังหวัดของเมืองไทยทุกคนเลย ไปพี่น้อง
เป็นจังไดจะเห็นถนนเมืองไทยแล้วเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ย
โอ้โหเห็นก็สุดยอดนี่ขนาดทาง ชนบทอันนี้ยังขนาดนี้โอ้โหประเทศไทย
เอ้า นี่ จะเบิ่งนี่
อือหื
จะเบิ่งนี่จะเบิ่งนี่
อพี่น้องเอ๋ย
บ้านดอน ตะนินตะนินนี่แหละบ่าวทองโอ้
บ้านดอนตะนิน
แม่นไหนแม่น
โอ้
อ่าโถนี่คือทางชนบทได้
แมน
ชนบทบ่แม่นในเมืองได้ไอ้
แมน
ป๊า
นี่ถนนถนนหนทางพี่น้องเอ๋ยนี่ขนาดทางชนบทอีดีแล้วนี่
โถ สี่เลนได้ไอ้นี่ป๊า
สี่เลนนะ
โถพี่น้องเอ้ย
ถนนยังงามเลยลาดยางอย่างดีโอ้โห
คุณน่ะสีแดงๆนี่ไอ้จะเบิ่งสีแดงๆเนี่ย
อ๋อ
เตือนให้ลดความเร็วได้ไอ้
แมนบ่
แม่นโรงเรียนบ้านทองหลางน้อย
อ๋อ
เนี่ยบัวใหญ่นครราชสีมานี่จะเบิ่งนี่
โอ้โห
ปัดโถโอ้โห
ความงามความสวย
ปัดโถโอ้โหไอ้ทอง
อลังการเลยป๊อดโถ
โอ้โห
ถนน
ถนนบ่นี่
โอ้ยมันแม่นถนนหรือแม่นอีหยังเดี๋ยววะ
ป๊า โถ โอ้โหโหดโพยดิ
ป๊อดโถโพดโพดโพพิลิพิโล
สุดยอดพี่น้องเอ้ยป๊าโถ
โอ้โห
ปัดโธ่ไอ้ทอง
ก็เจ้าคือเฮ็ดงามแท้วะ
บ่ธรรมดาเลยนี่ งามบ่อ้าย
งาม
อ๋อเฮ็ดดีขนาดนี้
โอ้ โหดีเฮ็ดงาม
นอกจากถนนเส้นนี้อ้ายข่อยสิพาจะไปเบิ่งถนนเข้าในหมู่บ้านเบิ่งลองไปเบิ่งกันพี่น้องว่าถนนเส้นนี้เนี่ยและเข้าไปในหมู่บ้านว่าจะเป็นแบบใดนะนอกนอกจากนี้นะพี่ทองนะไอ้ทองนะ
เออ แม่นแม่นแม่น
ลองไปเบิ่งอ่ะลองไปเบิ่ง
ไปไปไปป๊อดโถ
อ๋อ ไปไปเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านก่อนต้องพิสูจน์ก่อนจะไปทางนอกป๊าบว่าจะเป็นยังไงนะ
ว่าจะขนาดใดเออ
เอา
ป๊าดโถทุกคนเอ้ย
เป็นจังไดเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
เห็นแล้วอื้อหือ
อืม
เบิดแนวสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเห็นความดีความงามความอลังการของถนนชนบท
เอา
ของประเทศไทย
อือหือ
อย่างขนาดนี้นะ โอ้โห บ่น่าอยู่ในเมืองกรุงเมืองใหญ่โอ้โห
เอาละวันนี้คนสิพาจะเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านเด้อไอ้เด้อ้
ถนน โอ นี่ถนนเข้าไปหมู่บ้านนะนี่
ถนนในหมู่บ้านเด้อว่าที่นี่ไอ้ทอง
เออ
อ่ะจะเบิ่งเด้อนี่ไอ้
ป๊าดโถ
เจ้าเบิ่งเนี่ย
มีแยกมีวงเวียนมีซอกมีแซกอีกโอ้โห
เจ้าเบิ่งนี่เจ้าเบิ่งนี่ อันนี้บ้านน้ำป่าบ้านน้ำบ่าหมู่ที่สามตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ท่านผู้ชมเอ้ย เออ
เจ้าเบิ่งนี่
ป๊าดโถ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่เบิ่งตีนี่
เป็นยังไงเป็นยังไง
ถนนสองเลน
โอ้เบิ่งข่อยล่างแล้วก็น่าจะเห็นชัดดี
ลาดยางอย่างดีเลย
โอ้โห
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอ้ย
พี่น้องป่องปาย นี่นี่บ้านน้ำบ่าเนี่ยหนึ่งจุดห้า บ้านโนนงางาม สี่จุดห้า กิโลเมตรไอ้ทอง
เออ
ป้าโถ
โอ้ยอันนี้มันเป็นถนนเข้าหมู่บ้านวะนี่
ป้าบ่อยากเชื่อว่านี่คือถนนของหมู่บ้านไอ้ทองเอ้ย
เออบ่อยากเชื่อในสายตาเลย
คือดีคักแท้
โอ้ดีกว่านี่บ่มีอีกแล้วในโลกนี่เว้าอีหลีได้นี่
อ้าถนนสามโลกเลยดีกว่ามั้งไง
แม่น
พูนพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
โอ้ยพี่น้องยามแลงๆนี่บรรยากาศยามแลงๆนะนี่อันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะทุกคน
โอ้โห ป้าโถพี่น้องเอ้ย
อ้าวโธ่ ถนน
ขนาดนี้เลยบ่ไอ้
เออ
อ้าเสาไฟให้แสงสว่าง
มีทุ่งไร่ทุ่งนาพร้อมพี่น้องเอ๋ยสองข้างทางปัดโธ่
โอ้โห
พ่ออีแม่เอ๋ยทางเข้าหมู่บ้าน บ้านเพิ่นสุดยอดอีหลี
สุดยอดวายสุดยอดวายอ่าขออนุญาตเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านจักหน่อยก่อนนะอีพ่ออีแม่เอ้ย
ยอดอีหลี ความดีความงาม เออ
ถนนประเทศไทย สุดยอดอีหลีโอ้โธ่
สุดยอดอีหลี เฮ้ยพี่น้องเอ๋ย
อันนี้วัดอันนี้วัด อ่าโถทางเข้าหมู่บ้านนครราชสีมาพี่น้องเอ้ยนะฮะ ปะเฮ็ดดีขนาดนี้เลยบ่ไอ้
นี่นี่บอกว่าไอ้
ฮะ
ทางชนบทมันบ่แม่นนะทางชนบท
โอ้โห
ทางชนบทอีหยังมันสิดีกระเดียกกระดอเอาแท้เอาว่าขนาดนี้
อันนี้ชนบทของประเทศไทยบ่นี่จะวะ
เออ
ป้าโทเส้นแบงจราจร
ไม่หยังมันคือดีขนาดนี้วะ
พี่น้องเอ๋ยบ่าวทองอ่อนซ้อนว่าซั่น
ออนซ่อนมันโพดโพเลยเด้
อ่อนซ้อนเฮ็ดจังได๋ล่ะอ้าย
โอ้ย มันมีแต่ออนซ่อนมีแต่นี่แหละ
โอ้ โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่อ้ายอันนั้นเพิ่นบ่ทันเฮ็ด
อิจฉานี่แหละ
อ๋อมาสุดอยู่หม้องนี้พี่น้องเอ๋ย
เออสุดบางนี่แต่ว่าทางตัวนี้ก็ดีอยู่เด้
ทางเดิมเพิ่นก็ยังดีเนาะอ้ายเนาะ
เออดีดีนี่
อ๋อหาหม้องกลับรถก่อนนะสิออกไปทางนอกพิสูจน์เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนว่า
ดีแห้ง ป้าโถเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา
เอ้า มีอีกแล้ว
นี่ไง
มีอีกแล้ว
นี่ไง
ป๊าดเอาเพิ่นคือบ่ได้สุดต่อกันเลยเนาะ
อ๋อ โถ
หายทอง
ก็ยังว่าอยู่หรือหรือว่าเป็นคนละเขตบ่หรือว่าจังไหน
เป็นคนละเขตติอ้าย ว่าซั่นบ่
อาจ เอออาจสิแม่นโอ้อันนี้อันนี้เฮ็ดใหม่ๆได้นี่
ไม่ใหม่ได้เนี่ยอ้ายนี่
อืมไม่ไม่มันมาดเลย
อ๋ออันนี้คือบ้านนอกชนบทของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ย
เออ
ภาพบอกทอดมาพิสูจน์เห็นกับตากับหูเลยเนี่ย โอ้โห
ก็คือว่าแหละถ้าเฮาบ่ออกมาหม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิบ่เห็นสิ่งดีๆงามๆเด้
ป้าตัว อ๋อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ต่างจังหวัด
พุ่นน่ะขี่งัวขี่ควาย
โอ้ยขี้งัวขี้ควายเต็มเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
โอ้
นี่แหละเป็นของแท้ของจริง
นะฮะ
มาเห็นโดยตาเด้นี่
ทางดีอ้าย งัวยางก็ได้เนี่ยอ้ายนี่
แม่น
โอ้โอ้
โอ
โอ้โหพี่น้อง้ เอ้ย
ยพี่น้องเอ้ย
ผู้บริหารดีอย่างสิละ ประเทศชาติบ้านเมืองก็ดี
โอ้แสดงว่า อยู่เขตนี้ชุมชนนี่ก็
นี่ นี่
ผู้ใหญ่บ้านหรือว่านายอำเภอเขาบริหารได้นี่เนาะ
ขี่งัวเนี่ย โหระดับท้องถิ่นจนฮอดระดับ
เออ
ตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดอ้าย
โอ้ทางดีๆทางดีๆขี้งัว
นี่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  น
เต็มถี่นนหนทางเลยโอ้โห
นี่นี่นี่ อันนี้โมเมนต์นี่ทองโมเมนต์นี่เลย นี่เจ้าเห็นบ่นี่
เฮ็ด เฮ็ดทางให้งัวให้ควายย่างโอ
จะเบิ้งเนี่ยจะเบิ้งน้
ยลาดยางอย่างดีปุ้ยนี่ของแท้ของจริงนี่
ี่ จะเบิ้งนี่ของแท้ยางมาใส่เลยไอ้
เออย่างมาใส่เลยแบบบ่เกรงกลัวผู้ใดเลย
โอ้โหเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทย
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย สุดยอด
ว้าโมเมนต์อันนี้นี่นี่นี่ป้ายบอกทางนี่
อืม บ้านโนนนางาม
เห็นบ่นี่
บ้านดอนบก
เดี๋ยวขอเสียอนุญาตกลับรถออกไปข้างนอกคือเก่าได้มักแห้งมุมนี่
บ้านหน้า
มักแห้งมักแห้ง
โอ้สุดพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเอ้ยมองนี่ก็เป็นฝ่ายได้นี่เขาเจ้าเฮ็ดฝ่ายนี่เห็นบ่
อ่ะ เอาล่างจังเราก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อือหือ
สุดยอดอีหลี
นี่ข้างล่างเบิ่งเอาไอ้
กลับไปแล้วพี่น้องกลับไปเบิ่ง
นี่คือบ้านกรวยพี่น้องไอ้สองกิโลเมตรนะฮะ
อ่า
นี่คือทางควายเดินบ่าวท่อง
แมน
เจ้าเบิ้งนี้เจ้าเบิ้งเนี่ยท่องเนี่ยแม่นอีหยังเนี่ย
ก็เจ้าสร้างถนนให้ควายย่าง
แม่นบ่
แม่นนี่อย่างดีลาดยางอย่างดีเด้นี่
ป้า โธ่ ป้าจะคือบอกอย่างสั่นอ้าย
ยางอลังการเด้เด้นี่
เจ้าคือบอกอย่างสั่น
เอา
บ่แม่นควายย่างก็ได้คนคนเดินถนนก็ดีเพิ่นสร้างให้คนแต่ว่าควายก็ย่างเด้พุ่นน่ะขี่งัวขี่ควาย
บ่แล้ว
ป้าโธ่
หมายว่าก็เจ้าสร้างให้ควายมันย่างซื่อๆเด้นี่
ว่าจังสั่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น ป้าโตดีขนาดนี้เลยทุกคนเด้ทุกท่านเด้
โอ้พี่น้องเอ้ย
สะออนแฮงสะออนหลาย
สะออนประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือสิ่งที่พวกเฮาได้เห็นนะฮะบ่าวโบกับบ่าวทองได้เห็นจึงเก็บภาพบรรยากาศออกมาเอามาให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนำกัน
อืม แม่น แม่น
เด้บ่าวทอง
แม่น
เจ้าคิดหรือว่าคิดอยู่บ่
คือกัน
น่าเอาเดี๋ยวก็สิลงไปข้างล่างไปถ่ายภาพบรรยากาศแบบโอ้โหแบบแบบว่ากลิ่นอายของความเป็นบ้านนอกชนบทของประเทศไทย
แม่น
แบบคักๆเลยเด้อ้าย
แม่น
แบบโอ้โหจักสิบรรยายจังไดให้มันเข้าถึงเนื้อเข้าถึงแก่นแท้นะนี่
อา อ๋อ
ถนนดีจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ยนะจักของแท้เลยเนี่ย
ของแท้ของจริงเลยแหละนี่
โอ้โห
อ๋อโตทุกคนเอ้ย
เนี่ย โอ้อ่อนซ้อนอีเนี่ยก็อ่อนซ้อนแห้งอีเนี่ย
อืม
จักสิว่าจังไดไอ้ทองเอ้ยพุ่นนะ
มันบ่มีแนวบรรยายมีแต่ภาพภาพ
ป๊าโถ่พุ่นนะ นี่
มีแต่ภาพให้เห็นนี่แหละ
โอ้โหหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยพุ่นนะป๊าโถ่ถนน
โอ้
โอ้ยถนน
ย ถนนยางหนาเด้นี่ยางดีเด้ออนซอนเด้ออนซอนหลาย
อ่อนซ้อนถนนเด้นี่ ป๊าโถ่พี่น้องเอ้ยนะ
งามแฮงงามกะเดียงามกะดอ สุดยอดอีหลี
ดีขนาดนี้เลยบอกพี่น้องเอ้ยนะนี่คือทุ่งนานี่คือถนนคอนกรีตนี่ไอ้ทองไปทุ่งนานี่นี่ป้าโถนี่นี่นี่
เออ แม่น เข้าไปทุ่งนายังมีถนนคอนกรีตเบิ่งตินี่พี่น้องเอ๋ย
โอ้โหโอ้โหมวยนาข่อยบอกเนี่ยมันของแท้เลยเนี่ย
เออ สิไปออนซอนจั่งใด
อื้อหื
ประเทศไทย
อ
โอ้ย
ปะโถพี่น้องเอ้ยบ่าวทองได้เห็นชัดชัดเจน
ออนซอนเด้ออนซอนหลายโพดบ่แม่นว่าตั๋ว่เด้อีนี่อีหลีเด้พี่น้อง
นี อีหลีบ่จ้ะวะ
สองข้างเออสองข้างทางก็สิมีทุ่งไร่ทุ่งนา
เอา
เขียวงามอุ่นทุ่มเขียวงามกะจีเลย
ปา
โอ้โฮ โพด
อิจฉาประเทศไทยเด้พี่น้องเอ้ยนะ
ก็ได้แต่อิจฉา
โอ้โหแต่แต่อิจฉาเห็นยังบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
อา เฮ็ดหยังบ่ได้ เอาเมือก็เอาเมือบ่ได้เอาไปก็เอาไปบ่ได้
โอ้โห นี่จากถนนเข้าในหมู่บ้าน
นี่ ป๊าตัวนี้เบิ่ง
ออกมาถนนใหญ่
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
เจ้าเบิ้งนี่เจ้าเบิ้งนี่ของแท้นี่อ้าโถ
ของแท้ของจริงเด้อนี่ ป๊าโธ่
โอ้โหขนาดนี้เลยบ่อ้ายขนาดนี้เลยบ่นี่
สามเลน โพด โอ้ย เบิ่ง
มีหยังอยากบอกว่าเจ้าเห็นจังซี่นะ
มันเว้าอิหยังบ่ออกเลย
อึ้งเลยบ่ อ้าโถ
เว้าอิหยังบ่ออกเลยแบบว่าตะลึงเห็นความงาม ความดีความอลังการของถนนชนบท
เพิ่นเฮ็ดขนาดนี้เลยบ่อ้ายทอง
เออ ขนาดทางชนบทนะยังขนาดนี้ โอ้ยทางเข้าหมู่บ้านยังขนาดนี้นะ
ป๊า เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยเบิ่งเอาเด้อนะฮะนี่แหละสิ่งที่ทุกท่านสงสัยว่าเป็นหยังบ่าวโบเองเห็นถนนประเทศไทยคือจังได้มีความตื่นเต้นเวอร์วังอลังการแท้นะฮะเป็นจังไดล่ะพี่น้องนี่ตอนที่บ่าวโบไปบ้านและก็ได้มาเห็นกับถนนเมืองไทยนี่
เออ เพราะว่ามันต่างกันหลายเดะ
โอ้ยอ้ายเอ้ยปานฟ้ากับดินนี่แหละต่างกันแบบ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 บ่เทียบดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวเทียบไปแล้วมันสิเป็นข้อครหาที่
แม่น
เฮ็ดให้เฮาอ่าเกิดความอ่าอวยประเทศไทยเกิดความ
แม่น
อ่าด้อยค่าประเทศตัวเองเนาะพี่น้องเนาะนี่คือต้องรับชมให้เห็นกับตานะฮะอีกบ่โดนอีกบ่ไกลเฮาจะไปฮอดบ้านอีหยังพี่น้องเอ้ยนะแยกโนนตาเถนเนาะถนนมิตรภาพนั่นเองเนี่ย
อ่า อ่า
บ่าวบุกับบ่าวทองถือได้ว่าได้เห็นกับหูได้เห็นกับตาบ่าวทองตาสว่างหรือยัง
ตาสว่างแล้ว
โอ้โห
แบบว่าเว้าอิหยังบ่ออกเลยนะเห็น
ห่วย
จังซี่เนี่ยเว้าอิหยังบ่ออกเลย
บ่ออกเลยบ่
ว่า เออ
โอ้เจ้านี่เนาะ
มันตะลึงเลยแหละ
ตะลึงตึงโป๊ะเลยเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทยเมืองไทยนี่ไทยแลนด์เด้อนะฮะ
แม่น
ใครอยากเห็นใครอยากเบิ่งกะมาเบิ่งเด้อนะครับถ้าบ่มาก็เบิ่งผ่านคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคล่าวนะฮะบ่าวทองปากเทศซาแนลน้ำเนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
จะได้เห็นถึงการเดินทางตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงแล้วภาพกะมืดกะมัวเด้
แม่น
บ่าวทองเอ๋ยนะฮะเจ้ามีหยังอยากบอกเจ้ามีหยังอยากส่งท้ายบ่
ก็มีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ๋ยมีแต่คลิปสวยๆงามๆแบบว่าต่างจังหวัดของไทยนะโอ้โหสวยงามอลังการเลย้พี่น้องเอ๋ย
โอ โอ้
มีแต่ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องเอ๋ย
เพื่อเป็นกำลังและแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนั่นเองพี่น้องนะฮะ
แม่น
ท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางนครราชสีมานำเด้อนะฮะตอนนี้ถือว่าแล้วจากไฮ่แล้วจากนาอ่าผู้คนก็ถือว่าวิถีชีวิตเขาไปในบ้านในเฮือนเนี่ย
แม่น แม่นแม่นแม่น
นะฝากไว้กันแล้วกันเนาะท่านใดที่มาแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนกันแล้วกันนะฮะซอยสนับสนุนในการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้มื้อนี้บ่าวทอง
แม่น สำบายดี
สบายดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะสัวัสดีครับสวัสดีครับนะครับบ้านโนนตาเถนเนี่ยห้วยออกไปนี่ก็เป็นถนนมิตรภาพได้ไอ้
สวัสดีคร บ โอ้ยแม่นติป้าทงเวียน
เมนปะโถ
วงเวียนวงเวียนเอาพระใส่
วงเวียนอ่า อ่าศาสนาพุทธหน่อยเนาะก็เป็นพระนะ
สวยงาม แม่น ไปแล้วไปแล้ว
นี่คือแยกโนนตาเถนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วทุกคนนะ
ไปแล้วพี่น้องสำบายดีโอ้เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยนี่อือหือ
ยอด
โอ้ไอ้ท่องไอ้ท่องนี่สุดยอดมากนี่
ถนนเมืองไทย สุดยอดถนนเมืองไทย
อ่า
เห็นแล้วอึ้งเลย
อึ้งเลยป่ะ
เว้าอิหยังบ่ออกเลย
อือหือบอกก็ต้องเว้าได้ไอ้
อืม มันเห็นแบบว่ามันอลังการเลย
อือหือ
อลังการอีหลี
นี่นี่นี่ถนนมิตรภาพหมายเลขสอง
โอ้
ด้านขวามือไปโคราชนครราชสีมาเนี่ยฮะทางซ้ายไปขอนแก่นตรงไปโน่นแดงไปหน่อยสวัสดีครับโอ้โห
โอ้